พาเมียกินกุ้งหลังสวนนักข่าว โพสต์ล่าสุด เวียร์พาเมียกินกุ้ง หลังลั่นสะดุ้ง ไม่รับงานแล้วจะเอาอะไรแดก เรียกได้ว่าทำเอานักข่าวสะดุ้งกันทั้งวงสื่อ เมื่อเวียร์ ศุกลวัฒน์ท็อปฟอร์ม สวนกลับ สามสี่ เดือนแรกหลังภรรยาคลอดลูก ไม่รับงานแล้วจะเอาอะไรแดก โดยงานนี้หนุ่มเวียร์นั้นก็ได้มาร่วมงานรวมตัว ห้า พรีเซนเตอร์ที่เมืองทองธานี ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าไม่รับงานยาวๆ กระเตงเมียไปด้วย เวียร์ตอบว่าใช่ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับงานอะไรยาวๆ รับแบบสั้นๆไป หนึ่งถึงสอง วัน ถ้ากระเตงกันไปได้ก็กระเตงกันไป แต่ช่วงแรกๆประมาณ สามถึงสี่ เดือนแรก อาจจะต้องใกล้ชิดกันหน่อย และกลายเป็น Talk of the Town เมื่อนักข่าวได้ถามต่อว่า สามสี่ เดือนแรกจะไม่รับงานเลยไหมโดยเวียร์ตอบว่าไม่รับแล้วจะเอาอะไรแดกล่ะครับ พร้อมกับหัวเราะและบอกว่าไม่หรอกครับ ก็ยังทำงานได้ อย่างอีเวนต์โฆษณาไปออกรายการ สัมภาษณ์ สามสี่ ชั่วโมงก็ยังได้อยู่ ไม่ใช่ว่าถ่าย สาม เดือน แล้วเราไม่รู้ว่าจะวางแผนตัวเองยังไง แล้วใครจะดูแลลูก ต้องบอกเลยว่าหลังสวนแรงกลางวงสื่อไป เราจะพาทุกคนมาเปิดโพสต์ล่าสุดของหนุ่มเวียร์ สวีทพาเมียกินกุ้ง หลังลั่นสะดุ้ง ไม่รับงานแล้วจะเอาอะไรแดก โดยหนุ่มเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพขณะมาทานอาหาร พร้อมแคปชั่นว่า พามีมากินกุ้ง ส่วนปีจิบเย็นเบาๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา วันเบาๆของครอบครัวและเพื่อน